ไอเห็นลาบอย่างไรไอ
ว่าเอาความสามารถเราความสามารถซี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 เบิง
อะไรนะ
เอาซีมาสาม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 ซีเบิง
ขอไม่ดู
เอาเขาซื้อพวกเราซื้อพวกซับซับซับแล้วก็ซีเบิง
เอิญเอิญโคตรข่างข่างเกี่ยวมาดู มาซอยแล้วมาซอยแล้วมาซอยแล้วแอบไว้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 
พี่อย่าพึ่ง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันบ่เห็น
พี่ไม่
ไหนอยู่ไหน
เออ
มาถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดสิจะเข้ากับเข้าอีกทีนะครับพี่มาถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดสิ
นี่นี่นี่
ตึมตึม
อยู่กระใจเย็นๆไม่ได้บอกอะไรเป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อนเว้ย
สาวสาว
เออก็มากระดับซับตับตระดับตับตับเจเรื่องอย่างแน่นอน มันเออเออเออกระสุนมัน ที่ดังปากกามึงเอ้ยพัน
เออ
โอ้โห
แกงระเบิดใส่หัวจะควง
โอ้
โอ้โห
นี่มันตี
โอ้อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยพี่บ้าเอ้ยแกงระเบิดใส่หัวจะควงห้าขวบเอ้ย เอ้ยผมเพิ่งสังเกตจะว่าไปเราชุดเหมือนกันหมดเลยนี่หว่า
ธรรมดานะเว้ย เออ
เท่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  very good very good ใส่ครบทีม
มันต้องเติมมันเติม
อ่าใช่ใช่
Royal Pass เนี่ยมันได้ของดีเออ
สวยมากสวยมากชุด commander เนี่ยแล้วมัน up level ไปได้เรื่อยๆด้วยนะแล้วก็จะได้
เฮ้ย เออ
แบบว่าชุดเราก็จะวิบวับวิบวับขึ้นไปเรื่อยๆมีผ้าคลุมด้วยแหละ
ไอ้แซม ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดี
ไหน
มาซอยผมขายของอยู่บ้านนะขายเก่งกว่านี้นะมา
เอ้ย
<laughs> เออสามตี
สองตี
มันหิวส้มต่อนไงมันกำลังจะลอยลอยไปเอาส้มต่อนมากิน
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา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 เมืองเอาเมืองริมนี้เอาเมืองริมนี้เอาเมืองริมนี้
เออนี่ละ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 เออ
โอเค ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เรารู้ตัวมีสองตีไปบวกกันเออไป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 
เออ
ภารกิจไปช่วยส้มตนพร้อมพร้อมพร้อม
โอ๊ย พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมพร้อม
ยังหนูยังไม่พร้อม
พร้อม
เอายังไม่พร้อมเหรอ
หนูยังไม่มีปืน
เห็นส้มตอนแล้วซาบะเปียง
เขา โอเค เอาเอาเขาเอาเขาเหนียวจับใส่หน้ามันเออเออ ชั้นสองชั้นสองชั้นสองเราชั้นสองพี่
แตกหนึ่งแตกสอง
ระวังชั้นสองระวังชั้นสอง
พี่แซมลังตึกซ้ายมือซ้ายมือพี่
น็อก
พี่แซมซ้ายมือชั้นสองตึก
น็อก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 
ตึกซ้ายตึกซ้ายตึกซ้ายชั้นสอง
เห็นแล้วครับเห็นแล้วรับทราบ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 
รถรถระเบียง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 
มันโดดลงมาแล้ว
อยู่ตรงระเบียงตรงระเบียง
เจอเจอเจอ
กำลังไป
กำลังไป
เจอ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 เออเออ
ตาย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 
เออ พี่จำบอกนี่ได้ไหมบอกตะกี้ที่พี่ฆ่าตายตะกี้จำได้ไหมจำเสื้อมาได้ไหม
อ่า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 มันมันเต้นอยู่หน้าเฮ้าเมื่อกี้เนี่ย
เออไปไหนไป
เฮ้ย มันหนาหันใจป่ะเนี่ย
ใช่ใช่
แมน ว่าแต่ส้มตอนนี้มันคืออะไร
เหมือนกับเอ่อเนมนะไหม
ส้มตอนคือแหนม What is แหนม
อ่าเนมก็คือ หาขวเอ้ยกูชีวะอย่างไหนเข้าบาดดีเนาะ
แหนม แหนมที่ แหนมที่ไปดกคนบ่
เดี๋ยว
แหนมแหนมมันมาโดนขนเลยล่ะ
ฮะ
แหนมอีหยังดกขนอยู่นี่อันนั้นมันแหนบโอ้ยเนาะ
เนมเตียวไม่ทุกคน โอ้โอ้บ่แมนบ่โอเคไม่เคยขอโทษ
เออโมเมน
ไม่เคยบ่เข้าใจ
ไม่ขึ้นมาแต่ใส่นี่ไม่ขึ้นคือบ่จัก
ไม่เคยมาแต่ทงหน้า
โอ้โหปา
นั่งเครื่องมาเด้ในเคยนั่งเครื่องมาเด้
อ๋อเครื่องบิน
เครื่องสูบน้ำ
ไม่เคินบ่จักสมตอน
เย้ไม่เคยมาจากส้มตอนส้มตอนนี่คือซีนไหม
อ่าเย่เย่เย่
บ่
อ๋อมันคือซีนบ่
มันคือซีนมันสิอยู่ในใบตองเด้
อ๋ออยู่ในใบตองเอาซีนมาใส่ใบตองตี
แมน
อ๋อมันคือส้มตอนบ่แม่นข้าวต้มเนาะ
บ่แมนบ่แมน
มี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 ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
มีสมตอนบ่
มี บอกแบบสมตัว มีคน
เดี๋ยวไม่เคยสิเวลาส้มตอนมาให้ทาข้าวเด้อ
อ๋อ อ๋อมีโคน
ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่
อ๋อสิไปยิง
หลังเนินนี่เหรอ
หยุด
เออใช่โอเคโอ้นั่นไงโคนโคนโคน
นี่กระท่อมกระท่อมกระท่อมนี่
ใส่โคนโคนโคนบ่พอโคนโคนโคน
โคนโคนอีหลีบ่
ใส่อะ
โคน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 ดีๆเด้โคนจนละลายเลย
สวย
ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้
หลังอีกหนึ่ง หลังหนึ่งหน่อยหนึ่งหลังหลังหินหลังหิน
โอเค
ตาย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 หมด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 
เบิดเบิดเบิด เดี๋ยวสามตัวสามตัวต่อหลังหลังหมู่บ้านหลังหมู่บ้านซ้ายมือพี่แซมวิ่งอยู่
โอเคโอเคครับผมรับทราบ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 
เลยเลยไปตรงไอ้ดอกเลยไปตรงไอ้ดอกวิ่งอยู่
โอเคโอเครับทราบรับทราบรับทราบ
มันกำลังวิ่งมาพวกเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
โอเคเห็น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 แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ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 เอาขวาตามเอาขวาตามขวาตามคอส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  สวย
โอเคสวยครับ
ตัวไอ้ดอกตัวไอ้ดอกพวกหลังไอ้ดอกตัวขวามือนั่นแหละ วิ่งวิ่งถอยหลังลุกขึ้นยืนยิงเลย เอาอยู่หลังหินหลังหินหลังหิน
หลังหินโอเคเห็น
ยิงฟรี
โอเครอให้อยู่โอเคยิงฟรีสวย
สวย ในบ้านในบ้านทั้งนาฟุกทั้งนา
มีมีอีกตัวอยู่ทางนู้นอ่ะ
เอ้าฟุกตัวต้นไม้กันเลยตอนนั้นพี่
<laughs>
อะไรจะท้ายจะท้ายแล้วจะท้ายแล้วพี่วิ่งเข้าไปตัวท้ายตัวเดียวตัวเดียว ในบ้านสวยพี่แซมยิงแม่ เออสมตอนสมตอนสมตอน
นี่แน่มึงเอาศพตอนมึงมา